เผด็จศึก จีพีพี เรือใบไข่มุก นักชกหนุ่มเมืองเหนือ ดินแดนสามหมอก จังหวัดแม่ฮ่องสอน วัย 20 ปี เจ้าของฉายา ไอ้หมัดสั่งฟ้า นักล่าจอมพลัง จากการที่เผด็จศึกมีสถิติการชกชนะน็อกเป็นจำนวนมากจากการชก 14 ครั้ง ชนะ 13 ครั้ง เป็นการชนะน็อก 12 ครั้ง ชนะคะแนนเพียงครั้งเดียว และแพ้ 1 ครั้ง จากการชกไฟต์ล่าสุดเมื่อ 19 ตุลาคม 2565 เผด็จศึก จีพีพี เรือใบไข่มุก ได้ขึ้นชิงแชมป์ IBF รุ่นไลท์เวท กับริชาร์ด บูลากัน นักชกชาวฟิลิปปินส์ ก่อนการชกนั้น เผด็จศึกถือว่าเป็นรองด้านประสบการณ์ ในการชกไฟต์แรกของเผด็จศึกเอง ที่ขึ้นชกกับนักชกต่างประเทศ และยังมีเข็มขัดแชมป์ IBF เป็นเดิมพัน จะกล่าวตอนย้อนหลังของประวัติผู้ครองเข็มขัดแชมป์ IBF ที่ผ่านมา ในการจัดของ kiatkreerin โปรโมชั่น โดยมิสเตอร์จิมมี่ หนึ่งในโปรโมเตอร์มวยสากลของไทยนะครับ ผลงานของนักชกผู้ครอบครองเข็มขัดเส้นนี้ และขึ้นชกรักษาเข็มขัดแชมป์ได้หลายครั้ง จนได้ขึ้นคาดเข็มขัดแชมป์โลกมาแล้ว คืออำนาจเกษตรพัฒนา แชมป์โลกรุ่นฟลายเวท เป็นไฟท์ที่ยอดเยี่ยม และเป็นที่จดจำของแฟนมวยชาวไทย เมื่ออำนาจเกษตรพัฒนาขึ้นชกป้องกันแชมป์โลก IBF เอาชนะซูซิหมิง นักชกเหรียญทองโอลิมปิกสองสมัยที่ประเทศจีน ต่อจากนั้น แม้นักชกไทยอีกหลายคน ที่ผ่านการคาดเข็มขัดแชมป์เส้นนี้ ยังไม่ได้ขึ้นคาดเข็มขัดแชมป์โลก แต่ก็นับได้ว่า เข้าใกล้โอกาสทองในการที่จะเป็นแชมป์โลกอย่างมากๆ มาแล้วคือ เอกตะวัน ม.กรุงเทพธนบุรี ขึ้นชกชิงแชมป์โลกกับดอนนี่ เนียเตส แชมป์โลกชาวฟิลิปปินส์ ดาวเหนือเรือใบไข่มุก ขึ้นชกกับจอร์จ เทเลอร์ แชมป์โลกชาวอังกฤษ แก่นนคร จีพีพี เรือใบไข่มุก ขึ้นชกกับนาโอยะ อิโนเอะ แชมป์โลกชาวญี่ปุ่น ฟ้าลั่นจูเนียร์ ศักดิริน ไม้เรือใบไข่มุก ในการขึ้นชกนักมวยทุกคนมีเป้าหมาย มีความฝันสูงสุดที่จะประสบความสำเร็จด้วยการคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมาคาดเอว และครองความเป็นยอดฝีมือบนเวทีอันดับหนึ่งที่เก่งที่สุดของโลก อย่างสมศักดิ์ศรี ซึ่งจะมีไม่กี่คนที่จะได้จารึกประวัติศาสตร์เป็นเกียรติประวัติให้โลกได้รับรู้ว่าข้านั้นก็หนึ่งในโลกเหมือนกัน ดังนั้น เมื่อเผด็จศึก จีพีพี เรือใบไข่มุก คว้าเข็มขัดแชมป์มาครองได้ด้วยการชนะน็อกริชาร์ด บูรากัน ในยกที่ 4 สร้างความดีใจให้กับทีมงานและแฟนมวยอย่างล้นหลามมาแล้วนั้น ทีมงาน kiatkreerin โปรโมชั่น ขอแรงใจแรงเชียร์ ติดตามเส้นทางของไอ้หมัดสั่งฟ้า นักล่าจอมพลัง เผด็จศึก จีพีพี เรือใบไข่มุก หนุ่มเมืองเหนือ ดินแดนสามหมอก จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปด้วยกันนะครับ